สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ วันนี้ได้ปลาซิวครับไปนามาครับ <laughs> มันอยู่ในนา <laughs> ฉลามครับ ฉลาม ฉลามขาว หูสวย สมบูรณ์ อร่อย แซ่บเวอร์ <laughs> นะครับ ผมจะมาทำให้ดูนะครับ วิธีการทำฉลามว่าทำยังไงนะครับ บางคนเห็นฉลามมาเดี๋ยวทำไม่เป็นนะครับ ไม่ใช่ให้มันกินอย่างเดียวนะครับ กินมันด้วย ไปชมกันครับไป ต้มน้ำนะครับ ต้มน้ำ เดี๋ยวจะพาฉลามไปอาบน้ำนะครับ เขาเล่นน้ำเค็มมาเยอะแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะอาบน้ำร้อนให้เขานะครับ ขั้นตอนการลวกฉลามครับ ลวกผ่านเลยนะครับ ใช้น้ำเดือดนะครับ เดือดพอประมาณ ลวกช้าไม่ได้หนังแตกนะครับ หนังแตก ลวกผ่านไปเลย ลากผ่านน้ำร้อนอ่ะ แค่ลากนะครับ ลาก พอหนังเขาเนี่ยจะเป็นกระดาษทรายเลยครับ สามารถมีดทื่อเลยนะครับ เพราะถ้าไปเฉือเขาหรือว่าไปเฉือนเขาอะไรแบบนี้นะครับ มีดทื่อเลย อันนี้เราก็มีมาขูดครับ เราลวกแล้ว ใช้ช้อนก็ได้นะครับ ใช้มีดก็ได้แล้วแต่ความถนัดนะครับ เนี่ยเราจะขูดเขาจะขาวเลยฉลามเนี่ย ทั้งหูทั้งอะไรนะ สังเกตเวลาเราขูดนะครับ จะเป็นเม็ดทรายเลยนะครับ พอหนังเขาเนี่ยเป็นเม็ดทรายเลยหยาบมาก เหมือนกระดาษทรายเบอร์ เบอร์ร้อยนะครับ ประมาณนั้นนะ ขูดให้ทั่วครับให้สะอาด แล้วก็ล้างนะครับ ล้างให้ดี ล้างให้สะอาดนะครับ ก่อนจะตัดหัวตัดหางอะไรนะครับ เพราะเดี๋ยวเม็ดทรายที่หนังเขานะครับ หนังก็เกล็ดของเขานะครับ เป็นเม็ดทรายนะครับ ล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะผ่า เดี๋ยวหาว่าเชฟสอนไม่ดี ทำฉลามไงเคี้ยวเม็ดทรายกรวบกรวบกรวบฟันฟางหักหมดไม่ใช่นะ <laughs> ล้างให้ก่อนนะครับ อันนี้แงะฟันดูหน่อย ฟันคม ฟันเขาคมมากครับ ฉลามต้องระวังนะครับ ตรงฟันนะครับ อย่าไปเดี๋ยวมือ นิดเดียวใบมีดโกนดีๆนะครับ มือ ฉีกเลยนะครับ ขาดเลยนะ ต้องระวังนะครับ อย่าไปยุ่งกับฟันเขา <laughs> อย่าไปเที่ยวหาทำนะครับ ฟันฉลามไม่ได้นะครับ คมมาก เนี่ยล้างนี้แบบนี้เลยนะครับ ตรงไหนที่เป็นเม็ดทรายนะครับ ลูบๆไปดี ฟันอย่าไปลูบครับ ฟันไม่ต้องลูบ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวยุ่งงานเข้าครับ นิ้วฉีกนะครับ อันนี้เราก็มาตัด หัวกันนะครับตัดหัวออกแยกเพื่อจะ สับใช้ฉลามเนี่ยครับแทบไม่มีกระดูกกระดูกเขาจะกรอบนะครับเป็นกรุบๆนะครับกรุบๆคล้ายๆอะไรดีอะคล้ายๆคล้ายๆหูหมูอะไรแบบนี้นะครับ ตับก็ล้างให้สะอาดหัวเหอกินได้หมดนะครับ ปลาฉลามเนี่ยใครซื้อปลาฉลามเนี่ย ดีกว่าซื้อปลาตาโตปลาอะไรต่างๆอีกเพราะว่าก้างเขากินได้ครับเขาไม่มีก้างนะครับก้างก้างมีแต่ก็ก้างเขาเป็น มันเคี้ยวเคี้ยวได้นะครับ ยิ่งฉลามแบบนี้ครับตัวเล็กๆแบบนี้สบายเลย แล้วคนที่เป็น โรคข้อโรคเข่านะครับคุณไปเที่ยวซื้อยากล่อง สองพัน สามพัน นะครับมา สู้ไอ้นี่ไม่ได้ครับไอ้นี่เป็นเจล เวลาเราแกงเขาเสร็จนะครับหรือว่าเราผัดเผ็ดอะไรแบบเนี้ย ที่ไม่คืน น้ำแกงเนี่ยจะเป็นจะเป็นเจลหมดเลยนะครับ ด้วยความว่า เขาจะเป็นอย่างนั้นนะคล้ายๆเราต้มตีนไก่อะไรแบบนี้นะครับคล้ายๆกันเลย แต่ต้องทำให้เป็นนะครับเพราะฉลามเนี่ยเป็นปลาที่คาวมากครับต้องต้องทำให้ดีล้างให้สะอาดนะครับล้างพยายามล้างเลือดออกให้หมดนะครับล้างล้างออกให้หมดเลย ไม่งั้นคาวนะครับฉลามอ่ะต้องล้างแล้วก็เวลาล้างเสร็จเลือดเขาไม่ค่อยมีนะครับมันจะไม่มีหรอกมีส่วนหัว ในก้างเนี่ยฉลามจะไม่มีเลือดนะครับมันเป็นฉลามแท้ครับฉลามบกมันไม่รู้ เนื้อเขาจะขาวใสนะครับสะอาด แต่นั่นแหละเขามีกลิ่นสาบนะครับเราต้องทำให้เป็นเราต้องเวลาไป ก่อนที่เราจะไปผัดหรือจะไปอะไรแบบเนี้ยต้องก็ต้องใช้น้ำพริกแกงเยอะๆนะครับ เราก็ต้องไปลวกซะก่อนลวกลวกลวกด้วยผิวมะกรูดนะครับเพื่อฆ่าหรือว่าเป็นขิงก็ได้นะครับแล้วถ้าถ้าเป็นเมนูจีนก็ก็ก็ใช้ขิงนะครับ ลวกน้ำ ปลาฉลามทำได้หลายเมนูนะครับเป็น เราจะมาทำแบบ ข้าวต้มเนี่ยครับคุณเคยกินข้าวต้มปลากระพงอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นฉลามนะ ปลากระพงอายเลยครับเพราะว่าเนื้อเขาไม่เละครับเนื้อไม่เละแล้วก็ แต่เราต้องดับคาวให้เป็นนะครับถ้าเราดับคาวไม่เป็นเราก็จบเหมือนกันนะครับ เนี่ยผมแล่เนี่ยเนี่ยผมจะไป เห็นไหมเนื้อเขาขาวมากเลยครับมันขาวสะอาด ผมจะไปผัดฉ่านะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งหลายส่วนแล้วครับว่าตัวมันก็ อันนี้ผมซื้อมาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับโลกว่า ก็ใช้นิดเดียวบ้องเดียวนะครับ มันมีหลายบ้องอยู่ วันนี้ผมจะไปผัดฉ่าเดี๋ยวผมจะมา เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำไอ้นั่นให้ดูนะครับข้าวต้มข้าวต้มปลาฉลามนะครับข้าวต้มเครื่อง รับรองอร่อยกว่าปลากระพงหลายเท่า ยิ่งหูยิ่งอะไรหูนี่กินวุ้นวุ้นเนี่ยเป็นเป็นกรุบๆเลย ที่ว่าหูฉลามหูฉลามครับอันนี้มันตัวเล็กหูใหญ่ๆมันก็จะแพง นะครับก็หั่นอย่างเงี้ยครับ เนี่ยดูก้างดูอะไรกันนะที่ผมหั่นนะครับก้างนั่นแหละ แต่ไม่มีก้างนะครับฉลามจะไม่มีก้างมันมีอ่ะแต่ว่ามันเคี้ยวได้หมดเลยไม่ติดคอ อันนี้เรามาโขลกน้ำพริกนะครับผมจะก็ผัดฉ่าก็จะใช้พริก ขี้หนูสวนกับ กระเทียมนะครับเกลือสมุทรเกลือทะเลนะครับ โขลกหยาบๆ เนี่ยประมาณนี้ครับโขลกโขลกหยาบๆในส่วนของ เนี่ยก็เสร็จเสร็จนะครับในส่วนของต่างๆเดี๋ยวก็จะค่อยๆบรรยายไปเรื่อยๆนะครับ ชมไปตามคลิปแล้วกัน อ่านี่มี เครื่องผัดก็จะมีพริกชี้ฟ้านะครับมี ใบมะกรูดฉีกนะครับกระชายซอย ใบโหระพานะครับแล้วก็มีน้ำพริกแกงนะครับที่ตะกี้ที่ทำอยู่แล้วก็ในส่วนของซอสผัดเนี่ยก็จะมี ซีอิ๊วขาวนะครับซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียวแล้วก็ผงปรุงรส สำเร็จรูปฟ้าไทยนะครับ ผงชูรส อันนี้เรามาลวกปลาก่อนนะครับ ลวกด้วยผิวมะกรูดนะครับผมใช้ผิวมะกรูดลวกดับคาวนะครับ จะลวกดับคาวแบบนี้ เอาพอหามๆนะครับพอสะดุ้งอย่าไปลวกมากนะครับ แต่ฉลามเนื้อเขาจะไม่แตกครับไม่ว่าคุณจะเหวี่ยงกระทะยังไงคุณจะเหวี่ยงคุณจะปาคุณจะขว้างคุณจะขวัด <laughs> สนุก เนื้อเนื้อเนื้อเขาจะดีครับเพราะว่า อยู่ที่ปลานะคุณอย่าซื้อปลาเน่ามานี่ก็ใส่น้ำมันปั๊บก็ผัดเลยนะครับ โยนพริกผัดพริกแกงเลยไฟแรงนะครับ ใส่เนื้อปลาฉลามลงไปใส่กระชายใส่ ของหลายๆอย่างลงไปนะครับ พยายามผัดไฟแรงนะครับอย่าไปใส่น้ำนะครับอย่าไปใส่น้ำ เพราะน้ำน้ำ การผัดแบบนี้ก็จะนั่นนะครับน้ำคลุกคลิกพอดีนะครับใส่พริกชี้ฟ้าใส่ใบมะกรูดซอยลงไป ในส่วนของซอสผัดผมก็จะเพิ่มด้วย ซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ให้ได้สีนะครับใส่ใส่นิดเดียวแล้วแต่ใครนะครับจะจะใส่ใส่มากก็ได้ไม่เป็นไรครับ มีใบโหระพาด้วยนะครับแล้วก็ น้ำปลานะครับอย่าลืมนะครับน้ำปลาขอบกระทะนะครับ นี่ก็ เสร็จนะครับผัดด้วยไฟแรงๆนะครับใช้ไฟแรง การผัดทุกอย่างพยายามใช้ไฟแรงนะครับฝึกมือฝึกฝนนะครับอย่าไปใช้ไฟก้องแก้งก้องแก้งไม่ มันจะติดกระทะแล้วก็มันทำให้ความหอมมันไม่มีนะครับ สำหรับบริษัทไหนจะลงโฆษณาก็ติดต่อได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับ เมนูฉลามผัดฉ่านะครับ ครัวหนุ่มหน้ามนคนบางพานนะครับ สนใจโฆษณาอยากจะลงติดต่อได้เลยนะครับ ท้ายสุดแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ ตามให้ เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปบ้างนะครับทำคลิปต่อไปแล้วก็ อย่าลืมฝากกดกระดิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บาย